ไม่ไปไม่ได้แล้ว เก้าถึงสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญเที่ยวงาน โฮมเง่าเผ่าผู้ไทย และงานผู้ไทยโลก ณ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร ท่านจะได้ดื่มด่ำและสัมผัสวัฒนธรรมผู้ไทยจากทั่วทุกมุมโลก ผ่านการแต่งกายและการแสดงวิถีชีวิตผู้ไทยที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน จากบรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่น เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ภายในงานมีการจำหน่ายผ้าผู้ไทยพื้นเมือง สินค้าอุปโภคบริโภคกว่า สองร้อย บูธ วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกา ขอเชิญชมการเดินแบบผ้าผู้ไทยใส่ให้สนุก ท่านจะได้พบกับผ้าผู้ไทยในรูปแบบต่างๆ วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกา เชิญชมการแสดงวงดนตรีออเคสตราปี่ผู้ไทย วงแรกและวงเดียวของประเทศไทย อย่าลืม อย่าพลาด รีบลงนัด ไม่ไปไม่ได้แล้วจริงๆ เก้าถึงสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเที่ยวงานโฮมเง่าเผ่าผู้ไทยและงานผู้ไทยโลก ที่อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร มาเฮ้าดีเจอ เมื่อเฮ้าคึดฮอด แล้วพบกันครับ